สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ สิบสอง สามัญปี หกสิบ นะครับ โจทย์บอกว่าในห้องปฏิบัติการนะครับมีกรดซิตริกนะครับมีกรดซิตริกนะครับ มีกรดแอซิติกนะครับเข้มข้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยมวลต่อปริมาตรนะครับแล้วก็มีความหนาแน่นเท่ากับ หนึ่งจุดสอง กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับหากต้องการเตรียมสารละลายกรดแอซิติกดังกล่าวให้มีความเข้มข้นเป็น ศูนย์จุดหก โมลาร์นะครับจำนวน สิบ ดี เอ็ม กำลังสามจะต้องใช้กรดข้างต้นก็คือกรดแอซิติกตัวนี้นะครับกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรกันแน่นะครับเพราะฉะนั้นจากโจทย์ข้อนี้นะครับผมอ่านโจทย์เสร็จเนี่ยผมเห็นว่ามันเป็นลักษณะของการเจือจางสารละลายธรรมดานะครับการเจือจางเนี่ยตามสูตรนะครับก็ใช้สูตร ซี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ ซี สอง วี สอง นะครับแต่ว่าข้อจำกัดของสูตรนี้นักเรียนยังจำกันได้นะครับว่า C กับ C เนี่ยหน่วยเขาจะต้องเหมือนกันประเด็นก็คือ ซี หนึ่ง เนี่ยเขาให้มาเป็นร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรแต่ ซี สอง เนี่ยนะครับดันนะครับให้มาเป็นโมลาร์นะครับเพราะฉะนั้น ซี หนึ่ง กับ ซี สอง เนี่ยหน่วยไม่เหมือนกันผมก็เลือกที่จะเปลี่ยนร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรให้เป็นโมลาร์แต่ขออนุญาตนะครับครั้งนี้ขอไม่ใช้สูตรลัดนะครับเน้นเฉลยตามสสวทไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยมวลต่อปริมาตรเนี่ยแปลว่านะครับเราจะมีกรดแอซิติกเนี่ยสามสิบ กรัมนะครับสามสิบ กรัมของกรดเนี่ยละลายอยู่ในสารละลายหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับแต่ถ้าผมเขียนเป็นสามสิบ กรัมต่อหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนหน่วยได้ช้าเวลาไปสอบผมก็คงจะไม่ทำนะครับหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ยจริงๆก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ดี เอ็ม กำลังสามนะครับตอนนี้มันเป็นกรัมส่วน ดี เอ็ม อยู่อยากทำให้เป็นโมลาร์ก็เปลี่ยนกรัมตรงนี้ให้มันกลายเป็นโมลซะกรดแอซิติกเนี่ยคาร์บอนตัวละสิบสองคูณสองเป็นยี่สิบสี่ไฮโดรเจนตัวละหนึ่ง สามกับหนึ่งเป็นสี่ โอ ตัวละสิบหกคูณสองเห็นไหมครับสองตัวเป็นสามสิบสอง สามสิบสองบวกกับยี่สิบสี่เป็นห้าสิบ ห้าสิบหก ห้าสิบหกกับไอ้นั้นเป็นหกสิบนะครับ เอ็ม ดับเบิลยู ของกรดแอซิติกคือหกสิบพอดีเราก็ cofactor เลยว่าปกติหกสิบกรัมของกรดแอซิติกนั้นมันก็คือหนึ่งโมลของกรดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแค่ cofactor แค่นี้เองครับเราก็กรัมตัดกรัมนะครับได้โมลต่อ ดี เอ็ม มาเลยนะครับก็เห็นไหมความเร็วก็พอๆกันนะกับใช้สูตรโมลาร์เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ D หารด้วย เอ็ม ดับเบิลยู เหมือนกันก็ดีไม่เหมือนกันก็ไม่ดีใช่ไหมครับก็ พอกันนะครับผมว่าไม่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 มีความแตกต่างนะครับไม่มีความแตกต่างถ้าพูดถึงความเร็วนะระหว่างคนชำนาญกับคนชำนาญด้วยกันเร็วพอกันเลยครับแล้วก็คูณด้วยนะครับทั้งก้อนนี้นะครับคือ ซี หนึ่ง ที่เป็นโมลาร์เรียบร้อยแล้วจับคูณด้วย วี หนึ่ง ครับผม วี หนึ่ง ก็เขาถามนะครับบ้าถ้าเรารู้เราก็ตอบไปแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็จับเท่ากับ ซี สอง ซี สอง ก็คือ ศูนย์จุดหก คูณด้วย วี สอง ก็คือ สิบ ดี เอ็ม ระมัดระวังนะครับ วี สอง เนี่ยเราใช้ ดี เอ็ม เพราะฉะนั้นเวลาคุณแก้สมการ วี หนึ่ง ออกมาเนี่ยมันจะออกมาเป็น ดี เอ็ม นะครับนะฮะตรงนี้ สิบคูณหก ศูนย์จุดหก ก็ได้หกนะครับแล้วก็ พออันนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ หกสิบ นะครับก็ได้หกนะครับย้ายขึ้นไปก็จะกลายเป็นหกคูณหกนะครับแล้วก็ย้าย สามสิบ ตรงนี้นะครับลงมาหารนะครับอ่าย้าย สามสิบ ตรงนี้ลงมาหารนะครับก็ สาม ตัดกับ หก เหลือ สอง สองคูณหกเป็น สิบสอง สิบสอง หาร สิบ เหลือ หนึ่งจุดสอง นะครับเพราะฉะนั้น วี หนึ่ง ก็ได้ หนึ่งจุดสอง ดี เอ็ม กำลังสามแต่ว่าระมัดระวังสักนิดนึงนะครับว่าโจทย์เนี่ยถามปริมาตรสุดท้ายเนี่ยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับเป็นลูกบาศก์เซนไม่ใช่ ดี เอ็ม นะครับเพราะนั้นเราต้องคูณพันเข้าไปด้วย หนึ่งจุดสอง ดี เอ็ม กำลังสามจริงๆก็คือ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ หนึ่งพันสองร้อย ซี เอ็ม กำลังสามนั่นเองก็มั่นใจนะครับตอบข้อจอจานได้เลยสำหรับข้อที่สิบสองง่ายและตรงตามหลักสูตรเหมือนเคยสวัสดีครับ